สวัสดีครับ การอุทัยศรีนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับด้านหลังผมนะครับ เป็นรถ Toyota Commuter นะครับ รถตู้ที่หลายๆคนใช้โดยสารกันนะครับทีนี้รถที่มีสภาพการใช้งานประมาณหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ภายในและภายนอกเนี่ยค่อนข้างหมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะพรมนะครับ เพดานนะครับ แล้วก็สีภายนอก วันนี้เดี๋ยวผมจะไปประเมินสภาพรถคันนี้นะครับ พร้อมแจ้งราคากับทางลูกค้าไปนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงตามกันไปดูนะครับ ไปครับ
จากการประเมินเบื้องต้นรถคันนี้นะฮะก็จะมีคราบไคลฝังแน่นพอสมควรนะครับจากการใช้งาน ริ้วรอยพอประมาณนะครับก็อาจจะต้องแก้ด้วยวิธีการขจัดขัดขจัดคราบไคล
ก็หลังจากที่ ล้างรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ฟอกเบาะนะครับ นะครับ ก็เบาะห้องโดยสาร คันนี้นะครับ เบาะจะเป็นพลาสติกไวนิลนะครับ ก็จะทำความสะอาดไม่ยากนะครับ ก็หลักๆก็ขจัดคราบไคลออกมานะครับ อ่า นี่ครับ เป็น คือรถที่ใช้งานมาหนักๆนะครับ ก็จะมีคราบไคลฝังเข้าไปที่ตัวเบาะนะครับ ควรเอาฟองน้ำมาให้กล้องดูหน่อย นะครับ ฟองน้ำ เดี๋ยวนะฟองน้ำค่อนข้างดำเลยนะครับ ก่อนหน้ามันจะขาวแบบนี้นะครับ นี่ฮะคราบไคลที่ออกมาจะดำแบบนี้ นี่เป็นการฟอกเพดานนะครับ ครับ ครับ เพดานนี่ อาจจะไม่ได้ ด้วยความที่คันนี้ครับเลอะค่อนข้างจัดมากอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ อ่าครับเราก็ เป่าคราบเขาออกแล้วครับ สำหรับปัญหาที่จะเจอในรถสีขาวบ่อยๆนะครับกับสีภายนอกก็คือเป็นคราบไคลนะครับด้านหลังผมก็ยังเป็นเช่นกันนะครับกับรถการรถที่มีการใช้งานมานะครับก็จะเกิด สีขาวจะเกิดเป็นคราบไคลเกาะฝังแน่นนะครับล้างไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าล้างคราบไคลไม่ออกแล้วจะแก้ปัญหายังไงนะครับก็คันนี้ก็ ต้องคงต้องขัดฟื้นฟูเต็มระบบของ สาม เอ็ม นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคันพร้อมส่งมอบนะครับกับรถ Toyota Commuter นะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเนี่ย ให้เราดูแลในด้านฟื้นฟูภายในและภายนอกแบบเต็มระบบ รถมาในสภาพมีคราบไคลนะครับแล้วก็มีสภาพภายในเนี่ยค่อนข้างใช้งานพอสมควร ก็คันนี้เราก็จัดการไปให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองโปรแกรม ส่วนลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วสนใจเข้ามาหาเราได้เลยนะครับให้เราประเมินรถก่อนได้ครับทั้งสองสาขาสาขาวัดใหญ่กับสาขาโรงเรียนชนชาย นะฮะถ้ามีลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาหรือแชทมาได้ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาให้ดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ